Kanske vi kan need anting nu. นี่คือทางเข้าแล้วค่ะ สถานที่
Ja.
สถานที่เข้าแล้วนะคะ มีทางเข้านะคะ สถานที่ของ รัชกาลที่ห้า เสด็จมาประทับเนาะค่ะ แม่น้อยก็บ่เก่งทางภาษาศัพท์ทางราชราชาศัพท์เนาะค่ะ บางคำอาจสิใช้เป็นภาษาพื้นบ้านนะคะ อันนี้ต้อง ขออนุญาตก่อนเนาะค่ะ ป้ายน้อยน้อยพี่น้องเอ้ย หมอกกะหลาย แนมบ่ชัด Jättelite tavla.
Ja.
Varför inte gör så big då? Stor. หวังว่าแดดสิออกเด้อสิได้เก็บภาพให้พี่น้องงามๆเฮ็ดจั่งใดได้เนาะมานำมันอากาศ เฮาก็บ่ได้สิสรรหาได้เนาะพี่น้อง เอาตามสภาพพื้นที่นะคะ มีน้อยก็สิพยายามเก็บที่มุมที่มันสามารถเก็บได้นะคะ
fyrahundra meter.
สี่ร้อยเมตร Fyrahundra meter เขาเพิ่งมีงานไทยไปวังวันที่ แปดถึงสิบเอ็ดถ้ามีหน่อยจำบ่ผิดนะของเดือนนี้นะคะ แต่ว่ามีหน่อยบ่ได้มาเนาะค่ะมีหน่อยมาหลังจากงานไทยเสร็จแล้วเนาะค่ะ ทุกๆปีเขาสิมีงานเฉลิมฉลองทุกๆปีนะคะ ปีละครั้งนะคะ ในเดือนนี้แหละค่ะ แต่ว่าจำนวนวันนี่สุดแท้แต่ทางเขาสิกำหนดนะคะ มีหน่อยคิดว่าตรงนี้นะจะเป็นวัดนะคะด้านบนนี้นะจะเป็นวัด I think this temple แม่นค่ะวัดวัดพุทธารามนะคะ สวีเดนนะคะ
Fan.
Ja, jag tror den.
Jag går här.
Vi går kolla, inga fara. Vi vet inte också. Mycket det sväng och sväng. เมืองว่าเขาสิมาถือถนน Ja, det är rätt. Jag har kollat den här fram. Uppe det tempo, under det som vi komma. ถนนน้อยๆแล้วก็ป้ายก็บ่ค่อยมีเนาะค่ะ คิดว่ามาถูกนะคะ เออถูกอยู่ค่ะ เพราะว่ามันมาตั้งแต่ห้าปีกว่าหกปีที่แล้วเนาะค่ะ นี่นะคะ นี่คือสถานที่ที่มีหน่อยสิพามาเบิ่งแต่ต้องรอเขาเปิดอีกนะคะ เพราะยังบ่ได้เปิด
Bevisst mig. Okej.
ค่าเข้าเบิ่งเก้าสิบห้าโครนคิดเป็นเงินประมาณสี่ร้อยนี่เศษๆนะคะ มีร้านอาหารไทยเนาะค่ะ ไทยมอด กีลคาเฟ่ สเมอร์กอต กูดิดเอิร์ลฟิล์ม Vi kan stanna prat någonstans.
Se upp en elva.
อืม
Nej, visst buffé.
This buffet den där vi kallar ถนนจุฬาลงกรณ์มหาราช มหาราชา นี่หน่อยก็อ่านบ่ทันได้เห็นคักเด้อฟ้าก็มัว เข้าเบิ่งให้ได้ละค่ะจั่งใดมาแล้วก็สิรอนะคะ ถึงมันบ่ทันได้เปิดตอนนี้มาถึงประมาณสองโมงยี่สิบเก้านาทีนะคะ ก็ต้องรอนะคะ ด้านหน้าพุ่นนะคะมีหน่อยสิพาเข้าไปเบิ่งข้างในนะคะ เดี๋ยวเรามารอเบิ่งกันอีกคลิปหนึ่งนะคะ